ใหม่นะครับน้องอ้ายกระทวีรับบทเป็นเนื้อนางสองพี่น้องครับซึ่งเป็นลูกสาวของขุนคำนวณ ไปปั้นเตี้ยหวาน น้องสนุก รับใช้ผู้ชมที่เคารพรัก สองพี่น้องนี่ก็เป็นนางห้าม นะครับของกษัตริย์ทัศนา วันนี้สั่งให้ขึ้นเฝ้าเป็นการด่วนเพราะว่า องค์กษัตริย์ทัศนาแห่งแผ่นดินซัตนีนะครับจะผลัดเปลี่ยนแผ่นดินใหม่ให้โอรสองค์โตวรนาถขึ้นครองราชย์ เดี๋ยวให้มึงทำอะไรมึงเกรงใจเบาหวิวเขามั่ง
สวยวันสวยคืนน้องสาวพี่ขอบใจจ้ะสวยเหมือนพี่เลย เนี่ยเห็นไหมภูมิใจหรือเปล่า
โอ้โหจะชมกันเองทำไมเนี่ยชมกันไปชมกันมาและที่นี้ดูก็ดูว่าใครสวยที่สุด
ยอม
ต้องยอมด้วย
ยอมแล้วไม่คุยด้วยดีกว่าไปขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านก่อนที่จะโดนตำหนิได้เนาะ
รีบไปกันเถอะ
พากันขึ้นเฝ้า หน้าท้องพระโรงหลวงครับ เพื่อจะต้อนรับกษัตริย์องค์ใหม่ องค์กษัตริย์วรนาถซึ่งเป็นพระราชโอรสองค์โต
เกิดเป็นคน ควรมีค่า เกินกว่า จะตีฆ่าคน จะยากดี หรือ จน เกิดเป็นคน ต้องทนทุกข์ ใน โลกกว้าง เดินบนทางที่ผิดถูกมีทั้งสุขพร้อมกับทุกข์ ก็ต้องลุกสู้ กับมัน
รุ่งดาราครับ รับบทเป็น